สวัสดีครับ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย
<chuckles>
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโอค่ะ
คุณโอ คุณโออยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
เอาทรงที่สวยที่สุด
ทรงที่สวยที่สุด เอาสั้นสั้นเอาสั้นได้ไหม
<chuckles> ไม่ต้องสั้นมาก ไม่ชอบสั้น
ไม่ต้องสั้นโอเค ชอบมัดได้รวบได้
ใช่ค่ะ
ก้าวได้
ใช่ค่ะ เพราะเป็นคนชอบหนีบผม ชอบ
ครับ ผมจะตัด ดึงนี้ก็ได้สำหรับมือใหม่นะเนี่ย ดึงมา ดึงมาตัดโชะเลย สองนิ้ว ตัดบริเวณ center นะครับ แล้วก็หวีลงมานะครับ แล้วก็ตัด จากบนลงล่างนะเนี่ย ตัดประมาณนี้ จุดที่ center ใช่ไหม แล้วก็ตัดจากด้านขวา ลงมาหา center เนี่ย แค่นี้ ตรงไหนไม่สวยก็แต่ง ตัดให้มันสวยให้มันให้มัน connect ให้มันเชื่อมกัน นะ ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ layer มัน layer ขึ้นมาประมาณสักคืบหนึ่งอะนะจุด layer นะ เดี๋ยวเราก็แบ่งผมหน้าหูหลังหูไว้ ใจเย็นนะ เดี๋ยวใจร้อนรัฐบาลยังไม่ได้ตั้งเลย
อืม เอาหูไว้
อ่ะผมคันมาแล้ว ดึงออกไปเลย หนึ่งเส้นนะครับ เป็น ก่อนที่จะไปกินข้าวขาหมู มาดูเส้นผมตัวเองก่อน
มีผมหงอกด้วยค่ะ
เราไม่ต้องบอกเห็นทั้งประเทศแล้ว <laughs> นะครับ ทีนี้เราก็แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ ไอ้ผมส่วนหน้ามันบางใช่ไหมมันมีแต่มีแต่มันมีแต่แก้มมีแต่หูเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ตัดทีหลังใจเย็นมันมีน้อย ผมข้างหลังมันมีเยอะเราต้องตัดก่อน เห็นไหมหน้าหูหลังหู ทีเนี้ย สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็แบ่งผมนะครับ บริเวณเหนือใบหูนะ เหนือใบหูเลย แบ่งขึ้นมานะ แบ่งขึ้นมา แบ่งขึ้นมาเลย นะเนี่ย เห็นไหมแล้วเราก็อะไร เราก็ยกผมขึ้นมานะ ยกผมขึ้นมา ยกขึ้นมาเก้าสิบองศานะยกขึ้นมาเนี่ย เห็น guideline ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตัด layer ขึ้นครับ เอาผมที่ตัดเสร็จแล้วเป็น guideline ครึ่งหนึ่ง แล้วก็หวีออกมาหวีตั้งแต่โคนออกมา หวีออกมานะยกขึ้น เห็น guideline ไหมตัด หวี เอา guideline มาด้วย ยกขึ้นเก้าสิบองศาแล้วตัด นะอันนี้อยู่ข้างหน้าก็เปลี่ยนไปหน่อยเราเป็นหน้าไม่ต้องเกี่ยวกัน มา แบ่งผมตัดด้านซ้าย ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ ยกเก้าสิบองศาแล้วตัด ยกขึ้นมาแล้วตัด แบ่งผมเป็นแนวตั้งนะครับ โน้มมาหา center เล็กน้อยนะแล้วก็ตัด แล้วก็เช็ค ยกเช็คเลย แนวขวางเมื่อกี้ตัดแนวอะไร เมื่อกี้อะ ตัดแนวตั้งแล้วก็เช็คแนวขวาง ยกผมเท่าไหร่นะครับเก้าสิบองศาเลย แล้วก็ตัดซิกแซกเลย มายกขึ้นแล้วก็ตัดซิกแซก ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด หัวตัด เนี่ยนะ ได้ layer แต่ไม่ได้บางนะ แค่ layer นิดเดียวประมาณสี่นิ้ว ปล่อยผมด้านหลังลงมาชั้นที่สองนะ นะครับตัดเหมือนเดิมนะครับ เอาตัดช่อ center ก่อนนะครับยกเก้าสิบองศาขึ้นนะศีรษะคนนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณแม่นะเขาเลี้ยงดีหัวทุย ทุยทั้งบ้านเลยไหมแม่
ฮะ
ทุยทั้งบ้านเลยไหม
อะไรนะคะ
ศีรษะทุยทั้งบ้านเลยไหม โอเค
ไม่นอนไม่นอนคว่ำ
เอาเดี๋ยวเอาตำแหน่งแม่ดีเด่นไปประจำปีหกแปดนะ ให้นอนคว่ำตลอดใช่ไหม เห็นไหมเห็น guideline ไหมเนี่ย
จมูกเลยบี้
<laughs> จมูกบี้ไปอีก
จมูกบี้
<laughs> นอนคว่ำได้อย่างเสียอย่างใช่ไหม ไม่เป็นไรก็หมอศัลยกรรมมาได้เงิน ก็เป็นศัลยกรรมหน้าต้องไปทำจมูกอีก ได้โด่งเก่า แล้วโด่งแค่ไหนอ่ะ เห็นไหม
แต่คนนี้ผมเขาจะมีน้ำหนักนะ
ใช่ครับ ยกขึ้นเห็นไหม guideline อยู่นี่ ตัดนะ point cutting อ่ะค่อยๆไป ทีละ แถวนะ ยกขึ้นเห็นไหมตัด guideline อยู่นี่นะตัด นะเราต้องแม่นองศานะ ให้มันเป๊ะไว้ จะสอนคนมันจะง่าย ทำงานเองก็เป๊ะนะครับ มันไม่พลาดเนี่ย มันแล้วมัน โอกาสพลาดมันก็มีน้อย เพราะเราตัดตามองศาสองข้างมันก็จะเท่ากัน ยกเว้นตัดตรงพิสดารนะมันไม่เท่าสองข้างมันต้องซิ่ง นะ ยกขึ้น ยกขึ้นเห็นไหมก็ได้อยู่นี่ตัด นะ สไลด์สไลด์ปลายตัวยูนะ เก้าสิบองศา มายกขึ้นนะ เก้าสิบองศาเห็น guideline ไหมเนี่ย เราใช้ guideline ชั้นที่หนึ่งนะครับตัด layer ขึ้นไปนะ มาตัด เสร็จแล้วเราก็อะไรเช็ค เช็คบริเวณไหนตั้งแต่บนไปหัว นะครับแบ่งเป็นแนวขวาง แบบแนวขวางนะ นะ ยืนขึ้นแล้วแหละตอนนี้ นะ ตัดให้ละเอียด ถ้าละเอียดมันก็จะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าตัดหยาบๆอ่ะสามนาทีก็เสร็จแล้วหัวเนี่ย แต่มันแต่มันหยาบ มันก็ รู้สึกว่าทำไมไวจังวะ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ได้ยิน
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ คือลูกค้าก็รู้สึกว่ามันไวไปใช่ไหม
จะหลับแล้วค่ะ
จะหลับแล้ว มันก็ช้าเกินใช่ไหมนี่แหละตัดละเอียดเราตัด ตัดให้ดีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ แต่ข้างไหน
ค่ะ
พอไหม ขวาไปซ้าย ทีนี้ ข้างหน้าเราก็สไลด์ขึ้นมาสักสองนิ้วเนี่ย ในเมื่อผมมันบางใช่ไหมก็รวบรัดตัดตอน หวีลงมา พอย พอย ตัดให้มันเชื่อมกัน นิดเดียว ตัดแค่นี้ก็พอ ห้ามบาง เนี่ยด้านข้างมันผมบางๆอยู่แล้วห้ามบาง ครับ นี่ด้านซ้ายอ่ะตัดยังไง ด้านซ้ายอ่ะ ถ้าเราตัดขึ้นมาหน้าเขาจะกลมจะอ้วนเนี่ยเราก็ ตัดสินใจให้เขาเลยไม่ต้องถาม อ่ะเราก็ตัดให้ไปประมาณสักริมฝีปากดึงมาข้างๆ แล้วก็สไลด์ลงไปเนี่ยนิดเดียว ให้มันเกิดความต่างกันนะระหว่างซ้ายขวานะ นะครับ บีบลงมา แล้วก็สไลด์ โชะ นะมันก็จะปิดแก้มปิดหน้าปิดอะไรเข้าไปด้วย ดูดีจะปัดได้ปัดก็ง่าย
ไม่ได้เห็นแก้ม
ใช่ คือเราไม่ต้องไปถามลูกค้าเขาหรอกถ้าลูกค้าก็นั่งนิ่งๆเขาไม่ เขาไม่ได้สั่งอะไรเราก็ตัดไปตามที่เราจินตนาการไปเลย ตามที่เราเรียนร่ำเรียนมานะครับที่ฝึกมานั่นแหละ
แล้วที่เราเห็นว่ามันจะสวย
อ่าแล้วมันจะเสื้อช่างก็จะสวย ใครลายอยู่นี่ก็ตัดโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เรียกว่าจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะปล่อย พอปล่อยก็วัดลงมาทำไม วัดลงมาซ้ายขวามันเท่ากันใช่ไหม ตัดพอยต์ จบ ด้านข้างก็หวีลงมาเนี่ย หวีลงมาดูซ้ายขวาเป็นไงบ้าง สองเอาเท้าหลุดเลย พอยต์ไหมพอยต์พอยต์ ทีนี้เราก็ แบ่งผม ซ้ายขวาลงมาหวีลงมาเช็คตรวจสอบนะ ตรวจสอบต้องเปลี่ยนเลยนะ ตรวจสอบเลย หวีลงมาดู มาดูซ้ายขวา ผมมันเท่ากันไหม ไม่เท่าก็แต่งให้มันเท่าซะ แต่งผมด้านซ้าย แล้วก็มาแต่งผมด้านขวา แต่งปลายๆตัดปลายคัตติ้งนิดเดียววัด มันเท่ากันแล้วครับไปต่อเลย ขบวนการต่อไปตัดเชื่อม ระหว่างผมส่วนหน้ากับส่วนด้านหลังเข้าหากัน นะ ยกขึ้น บริเวณ center ยกขึ้นเลยนะครับ เราก็เอาหลักการตัดซอยผมทรงเสยของผู้หญิงช่วย ยกขึ้นมาเห็น guideline ไหมหน้าหลังตัดเลยพอย วันนี้เซตเนี่ยจะเซตให้เป็นคุณนายก็ได้ จะเซตให้เป็นวัยรุ่นก็ดี หรือจะเซตแบบคนวัยทำงานเกาหลีเกาเหลา ไดฟาร่าได ผมสไลด์งุ้มปลาย ได volume ยกโคน ไดเป็นเกลียวพายุ depression ก็ได้ ได้หมด นะขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเซตผมลูกค้าให้ยังไงให้เขา หนึ่งไม่แก่ ดูหน้าลูกค้าเขาไม่ได้อายุมาก เขาก็ไม่เอาคุณนายหรอกเขาก็กลัว
ยังเด็กอยู่
เออยังเด็กอยู่เห็นไหม มากรีดมา upside down ขึ้นมายกเห็นไหม แล้วก็ตัดนะ ถ้าบางก็ตัดตรง ถ้าหนาก็ตัดซิกแซกนะ ยกขึ้นหน้าหูหลังหูเชื่อม upside down ขึ้นมาเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าองศาโน้มมาข้างหลังนิดนึง นะ โชว์เสร็จแล้ว เอาจำเอาเหมือนเหมือนเหมือนจำข้าวเหนียวเลย นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วทีนี้เราก็มาโกยดูนะโกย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 มาหลังบ้านโกยโกยมาหวานเหลือเกินหน้า
สมราคาไหมอ๋อ
หวานเจี๊ยบ
สมราคาไหม
คืนนี้ไม่ต้องนอน
เธอจะไปไหน
ไปคอนเสิร์ตค่ะ
จะไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรประโทษนาประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อยเปิดได้ค่าโฆษณา
จำชื่อเต็มไม่ได้อ่ะคอนเสิร์ตเก้าศูนย์
ชื่ออะไรล่ะคอนเสิร์ตโปงลางสวอนหรืออะไร
No
จะไปดูพี่อีทโปงลางไหม
รุ่นนี้ก็ไม่ไปหรอก
เหรอ เห็นไหมทีนี้เขาก็ตรงเนี้ยที่ช่างอู้ไดอ่ะเขาไดเขาไดม้วนขึ้นมาใช่ไหมเพื่อต้องการให้ให้ให้มัน ทุยไงครับเห็นไหมทุยเนี่ย ทุยหรือว่าเชฟนะครับ
สวย
นะครับเห็นไหมเนี่ย ทีนี้เราก็แล้วก็จัดทรงจัดทรงเนี่ยแค่เนี้ยเราอยากจะให้มันแข็งก็ใส่สเปรย์ใส่แว็ก ใส่ อาหารผมตัวยกโคนนู่นนี่นั่น
เปลี่ยนไปเลย
นั่นเอง
คืนนี้หนูจะห้อยหัวนอน
ข้างหลังสวยอ่ะ
เนี่ย
ลูกสาวสวย
ได้แค่นี้ก็พอแล้วผมใส่แว็กได้ไหม
ข้างหลังสวยอ่ะ
ใส่แว็กอะไรนะคุณแม่อะไรนะว่าอะไรนะ
ข้างหลังสวยจัง
อ่าอันนี้คอคุยกันได้อยู่
เดี๋ยวหนูจะอยู่
ไปใดที่อื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอนะ
ก็สั่งให้เขาถูกหาร้านให้เจอหาร้านใดผมอ่ะวอลลุ่มอ่ะก็ต้องหาให้เจอนะ ก็เข้าไปก็ต้องไปไปมองดูหน้าช่างจะแก่ๆหน่อยนะ สี่สิบบวกอ่ะ ใส่แว็กจัดทรงนะแว็กใส่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ วัยรุ่นเขาก็ไดไม่ค่อยได้เขาจะเน้นม้วนอย่างเดียวผมก็แห้งเสียอีกนะครับส่วนไดเนี่ยมันจะมีความร้อนมันจะมีความร้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับลมไดลมเย็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเอามาผนวกกัน มันก็จะเกิดอะไร ความร้อนผสมลมนะครับจะทำให้ผมไม่เสียนะครับแต่ถ้าจี้มากผมก็แห้งเสียเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการทำงานนะครับในการไดให้คุณนะ นะครับไดที่ไหนก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องที่นี่แต่ว่าต้องหาช่างที่ไดชำนาญการหน่อยนะ
หายากอะสิ
ก็จุดธูปอธิษฐานจิต ขอให้เจอขอให้เจอช่างที่มีฝีมือ ไดผมท่านไม่เสียนะอะไรเงี้ย เห็นไหม เนี่ย เราจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับทรงนี้ก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะครับ เขตสายไหมนะครับกทมนะ หาไม่ยาก อ่ะบาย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 แบบนั้นสุดท้ายนี่โอ้โห เวทีไหนคะ
มิสกำเนิดซาลอน
แจ๋ว